แบรนด์ Delux ครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมชอบมากๆนะครับเมาส์ M600 ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นการโคลนของเจ้า Razer Cobra Pro ครับแต่มันจะเป็นการโคลนจริงไหมแล้วก็มีประสิทธิภาพยังไงนะครับขอเชิญพบกับรีวิว Delux M600 Ultra ครับ ppd Channel ครับแบรนด์ Delux ครับเขาออกเมาส์ตัวล่าสุดนะครับมีชื่อรุ่นว่า M600 นะครับแล้วเขาก็จะแยกเป็นอีก 3 รุ่นย่อยนะครับคือ M600 M600 Pro แล้วก็ M600 Ultra ครับตัวที่ผมซื้อมารีวิวนี่คือ M600 Ultra นะครับแบรนด์ Delux ครับเป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าผมใช้เจ้า M800 เนี่ยมานานมากนะครับแล้วก็ใช้คุ้มค่ามากพูดกันตรงๆเลยนะครับเจ้า M800 เนี่ยเขาจะเป็นการเลียนแบบรูปทรงรูปร่างของเจ้า Razer Viper V2 Pro นะครับเพื่อนๆลองดูตรงกลางเนี่ยแทบจะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับแต่เจ้า M800 เนี่ยจะมีความเล็กกว่านิดนึงครับเพราะฉะนั้นเจ้า M600 Ultra เนี่ยเขาก็บอกว่าจะเป็นการเลียนแบบรูปทรงของ Razer Cobra Pro หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับแกะกล่องมาไม่มีอะไรมากครับอย่างแรกเลยคือตัวเมาส์หนึ่งตัวครับอันนี้เป็นสีชมพูนะครับเขาจะมีอยู่3สีนะครับคือขาวดำแล้วก็ชมพูตัวนี้นะครับด้านหน้าครับจะเขียนเลยนะครับ M600 Ultra ครับสายถักครับเป็นสีขาวครับหัว A2C นะครับ receiver พร้อมตัวต่อขยายสัญญาณนะครับฟิล์มเมาส์สำรอง1ชุดแล้วก็ grip tape ครับคู่มือการใช้งานสวยๆอีก1เล่มครับผมขอบอกไว้ตอนนี้ก่อนนะครับตอนนี้ครับเมาส์จากจีนเนี่ยเข้าไทยมาค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็จริงๆเราเรื่องของสเปคเรื่องของรูปทรงเนี่ยมันแทบจะพอๆกันเลยนะครับเซนเซอร์ก็ PixArt 3395นะครับรองรับ polling rate ที่ 4,000 เหมือนกันนะครับผมคิดว่าสิ่งที่จะทำให้เมาส์จากจีนมันแตกต่างกันนะครับคือเรื่องของคุณภาพงานประกอบนะครับแล้วก็เรื่องของรูปทรงที่เขาจะมีรูปทรงแบบไหนรูปทรงที่ทำให้จับถนัดไหมนะครับมีน้ำหนักที่เบาหรือหนักไหมนะครับซึ่งสิ่งนี้ครับมันคือสิ่งที่แตกต่างกันนอกนั้นเรื่องของสเปคเรื่องของอะไรต่างๆมันแทบจะพอๆกันแล้วในยุคนี้นะครับความคาดหวังของผมตอนแรกกับเจ้า M600 เนี่ยตามหลักที่ผมเข้าใจเนี่ยมันควรจะเป็นการเลียนแบบรูปทรงของ Razer Cobra Pro นะครับซึ่งมันจะเทียบเท่ากับ Viper Mini นะครับแล้วก็ Viper Mini เนี่ยเป็นเมาส์ที่คนอยากจะให้ทำเวอร์ชันไร้สายออกมามากที่สุดนะครับซึ่งเขาก็มีทำนะครับเป็นตัว Signature Edition นะครับแต่ก็มีราคาที่แพงมากนะครับแล้วก็เข้าถึงยากมากส่วนเมาส์ Cobra Pro ครับก็เป็นเมาส์ที่ดีตัวหนึ่งนะครับแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ที่หนักไปนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีความเป็น Viper Mini เท่าไหร่นะครับส่วนเรื่องของน้ำหนัก เจ้า M600 Ultra ตัวนี้นะครับหนักอยู่ที่ประมาณ55 กรัมนะครับถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับเจ้า Razer Cobra Pro ตัวนั้นจะหนักที่77 กรัมนะครับซึ่งเบากว่าเยอะเลยครับรูปทรงครับเขาเป็นเมาส์ไซส์เล็กทรงสมมาตรนะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ118ประมาณ118นะครับจุดสัมผัสจุดคลิกนะครับอยู่ที่ประมาณ57ครับแล้วก็จุดสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ37มิลครับผมขอพูดถึงเรื่องรูปทรงก่อนนะครับถ้าเกิดลองเปรียบเทียบกับ M800 ที่ผมมีอยู่นะครับก็ ตามภาพเลยครับ มันจะมีความเล็กกว่าก็จริงนะครับ แต่ก็แอบมีความแตกต่างกันเล็กๆนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าเมาส์ M800 เนี่ยเขาจะเป็นการเลียนแบบรูปทรงของเจ้า Razer Viper ใช่ไหมครับ แต่มันจะมีความเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเมาส์ Viper ครับ คือเขาจะเป็นเมาส์ที่มีความแบนๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีจุดคลิกต่ำๆหน่อยนะครับ ซึ่งตัว M600 นะครับ มันจะเป็นเมาส์ที่มีขนาดเล็กกว่า M800 นะครับ แล้วก็ถ้ามองในมุมนี้ครับ เพื่อนๆมองเห็นไหมครับ คือผมรู้สึกว่าเจ้า M800 จะมีความเตี้ยกว่า M600 นะครับ M600 เนี่ยมันเป็นเมาส์เล็กกว่าก็จริง เป็นเมาส์สั้นกว่าก็จริงนะครับ แต่มันยังแอบมีความนูนๆอยู่นะครับ มีความสูงๆอยู่ เรื่องของจุดคลิกเพื่อนๆลองดูมุมนี้น่าจะเห็นนะครับ จุดคลิกมันจะมีจุดคลิกที่สูงกว่า M800 นะครับ ถ้าเกิดเปรียบเทียบภาพจากเว็บของ EloShape นะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้า M600 จะมีความสั้นกว่านะครับ แล้วก็ผมไม่มี M800 Ultra ในมือนะ แต่ไม่แน่ใจเรื่องของน้ำหนักนะครับ M800 มันจะเบากว่าหรอ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับ แต่น้ำหนักของ M600 Ultra ประมาณ 55 กรัมนะครับ เท่าที่ชั่งเมื่อกี้ อีกหนึ่งตัวที่เอามาเปรียบเทียบคือ Razer Cobra Pro นะครับ ตามหลักครับเมาส์ทั้ง 2 ตัวนี้ควรจะมีขนาดที่พอๆกันนะครับ แต่เท่าที่วิเคราะห์จากภาพก็แอบรู้สึกว่า Razer Cobra Pro จะมีความเล็กกว่านิดนึงนะครับ มีความผอมกว่า มีความสูงเท่ากันนะครับ แล้วก็มีจุดคลิกที่อยู่ต่ำกว่าเจ้า M600 นะครับ ซึ่ง feeling ความรู้สึกประมาณนั้นนะครับ Razer Cobra Pro จะเป็นเมาส์ที่ออกแนวแบนๆหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอก M600 Ultra ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเมาส์ที่มีจุดคลิกสูงนะครับ เป็นเมาส์ที่ดูนูนๆหน่อย เพียงแต่จะเป็นเมาส์ที่สั้นๆนะครับ ขอไปเปรียบเทียบกับเมาส์ยอดฮิตอีก 1 ตัวนะครับ VXE R1 Pro นะครับ ก็เอาจริงๆเปรียบเทียบกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจ้า R1 Pro จะเป็นเมาส์ที่หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับ ก็ถ้าดูมุมนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเมาส์ที่ออกแนวแบนๆหน้าต่ำท้ายโด่ง อันนี้จะออกแนวเป็นเมาส์ที่ดูสูงๆหน่อยนูนๆหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องของสัดส่วนอะไรต่างๆ M600 Ultra จะสั้นกว่านะครับ รูปทรงครับเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็ตรงกลางไม่ได้เว้าอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็บานออกไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ เรื่องของสัดส่วนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ที่มีสัดส่วนเรียบง่ายมากนะครับ เวลาการจับนะครับก็น่าจะเหมาะกับการจับแบบทุกรูปแบบนะ เพียงแต่ขนาดมือน่าจะเหมาะกับคนที่มือขนาดกลางไปถึงขนาดเล็กนะครับ มันดูเมาส์ที่ธรรมดานะไม่ได้มีความแปลกใหม่อะไรนะครับ จุดคลิกก็ไม่ได้เว้าอะไรมากมายนะครับ ดูจะเป็นเมาส์ที่อ้วนๆสั้นๆด้วยซ้ำนะครับ ความรู้สึกของผม ส่วนตัวครับผมจับแบบ claw grip นะครับ ก็ จับได้ทุกรูปแบบครับ Relax Claw อย่างที่ผมใช้ประจำก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเมาส์สั้นนะครับ มันจะทำให้เรามีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวเป้าแนวตั้งได้มากขึ้นนะครับเนี่ย ถ้าเกิดเมาส์ยาวมันก็จะชนอุ้งมือใช่ไหมครับ อันนี้เป็นเมาส์สั้นก็เราสามารถเคลื่อนที่ในแนวตั้งได้ง่ายมากนะครับ เรื่องของสเปคครับ ตัวนี้ก็ใช้เซ็นเซอร์ PixArt 3395 ครับ เซ็นเซอร์ในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยสามารถรองรับ polling rate ได้ที่ 4,000 นะครับ แต่เพื่อนๆต้องซื้อตัว dongle แยกมานะ ซึ่งผมก็งงตัวเองเหมือนกันนะครับทำไมผมถึงเลือกตัวนี้มา เพราะว่าผมไม่ได้มี dongle 4K นะครับตามข้อมูลในเว็บไซต์นะครับเขาจะมีอยู่ 3 รุ่นใช่ไหมครับ แต่ตัว M600 เนี่ยเขาจะไปใช้เซ็นเซอร์ 3311 นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวเก่าหน่อยนะครับ จะรองรับ polling rate ที่ 1,000 นะครับ แล้วก็จะใช้แบตอยู่ที่ 300 มิลลิแอมนะครับ ส่วนเวอร์ชัน Pro กับ Ultra เนี่ยจะใช้แบตอยู่ที่ 500 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ตัวล่าสุด ที่สำคัญรองรับ polling rate ที่ 4,000 ทั้ง 2 ตัวนะครับ เพียงแต่เวอร์ชัน Ultra เนี่ย เขาจะใช้ MCU ของ Nordic นะครับ ซึ่งมันก็จะใหม่กว่านะครับ อาจจะประหยัดพลังงานมากกว่านะครับ ประมาณนี้ แต่เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันครับ ไม่ต้องห่วง สรุปนะครับ มันรองรับ polling rate ที่ 4,000 ทั้ง 2 ตัวแหละ เพียงแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ จะใช้แค่ 1,000 เพื่อนๆ ก็เลือกเวอร์ชัน Pro ดีกว่า พื้นผิวนะครับก็เหมือนเมาส์จีนทั่วไปนะครับ เป็นผิวที่ฝืดๆนะครับ ไม่ได้มี texture ขรุขระนะครับ แล้วก็ไม่เก็บเหงื่อครับงานประกอบผมถือว่าดีนะครับ ดีในมาตรฐานของเมาส์จีนทั่วไปนะครับสวิตช์คลิกนะครับ ตามข้อมูลที่ผม search มารู้สึกเขาจะใช้เป็น Huano Blue Shell Pink Dot นะครับ แต่มันไม่ได้มีความนุ่มอะไรเท่าไหร่ เพื่อนๆลองฟังเสียงก่อน เป็นสวิตช์ที่รู้สึกออกแรงเหมือนกันนะครับ ไม่ได้นุ่มเหมือนพวก Huano Blue Shell Pink Dot ที่ผมรู้จักนะครับ scroll wheel เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ผมหงุดหงิดเหมือนกันเนี่ยเพื่อนๆลองฟังเสียงเวลาผมแตะ มันไม่ค่อยมีความแน่นหนาเท่าไหร่นะครับ แต่แบ่ง step ชัดเจนนะครับ กดไม่ใช้แรงเยอะนะครับ ผมรู้สึกแค่ว่าส่วนตรงเนี้ยมันไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่ เวลาเขย่า ก็ จะมีเสียงของ scroll wheel นะครับ อันนี้เป็นเสียงของ scroll wheel ตรงนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้ scroll wheel บ่อยนะครับ ด้านบนนะครับเป็นปุ่มปรับเปลี่ยน DPI นะครับ แล้วก็ด้านใต้เป็นปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มเปลี่ยน polling rate นะครับ feed เมาส์มี 3 จุด ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ feed เมาส์ลื่นดีนะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ครับ ผมหาโหลดไม่ได้นะครับ ไป search ในเว็บของ Deluxe World แล้วไม่เจอนะครับ ความรู้สึกในการใช้งานครับ ไปเล่นเกมมาหลาย ๆ เกมไม่มีปัญหาในการใช้งานทั้งสิ้นครับ ผมคิดว่าในยุคนี้เมาส์จีนทั่วไปมันมีความเทคโนโลยีพอ ๆ กันแล้ว ไม่มีปัญหาเรื่องของการส่งสัญญาณแน่นอนนะครับ ทุกตัวสามารถใช้งานได้เหมือนกันหมดนะครับ ผมขอเล่าความรู้สึกที่ผมคาดหวังจากเมาส์ตัวนี้แล้วกันนะครับ คือผมหวังว่ามันจะเป็นเมาส์ที่มีความเป็น Cobra Pro แต่มีน้ำหนักที่เบากว่า เพราะว่า Cobra Pro เนี่ยมันเป็นเมาส์ที่หนักนะครับ 77 กรัมคือหนักนะครับ ผมหวังว่าตัวเนี้ยมันจะมีรูปทรงเหมือน Cobra Pro แต่น้ำหนักเบากว่า ซึ่งมันเบากว่าก็จริงนะครับ แต่รูปทรงผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเมาส์ที่ออกแนวสูงๆหน่อยนะครับ จุดคลิกสูงๆหน่อย คือมันจะมีความแตกต่างกับรุ่นพี่ของมันนะครับ คือ M800 Pro ตัวนี้นะครับ จะเป็นเมาส์ที่มีความเป็น Viper V2 Pro เลย แต่จะมีไซส์ที่เล็กกว่า แล้วก็มีจุดคลิกที่ต่ำกว่า ผมรู้สึกว่าผมชอบรูปทรงของ M800 Pro มากเลย พอตัว M600 Pro ออกมานะครับ หวังว่ามันจะเหมือนตัวนี้แหละ แต่มีไซส์ที่สั้นกว่าเล็กกว่านะครับ แต่พอเขาออกมาจริงๆนะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันจะดูเป็นเมาส์ที่แตกต่างเลย มันจะมีความสูงเลยนะครับ แล้วก็มีความสั้นกว่าก็จริงนะครับ รูปทรงมันไม่ได้มีความเลียนแบบ Cobra Pro เท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอาจจะคาดหวังไปเองแหละ ผมอาจจะคาดหวังแล้วมันก็ผิดหวังแค่นั้นนะครับ แต่โดยรวมครับเป็นเมาส์เล็กที่น่าใช้งานมากๆนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางส่วนที่ผมได้บอกไป เช่นเรื่องของ scroll wheel ที่มันควรจะดีกว่านี้นะครับ ผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกันนะครับ เขาจะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับ คือ M600 เนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ 800 บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดก็คือตัวนี้นะครับ M600 Ultra นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ สามารถใช้ polling rate ได้ที่ 4,000 นะครับ แต่ก็ต้องซื้อ dongle แยกนะ ถ้าใครเป็นแฟนแบรนด์ Delux ก็ลองไปช้อปปิ้งดูนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ อาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้ที่รู้สึกผิดหวังกับเมาส์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราหวังว่ามันจะเป็น Cobra Pro ที่น้ำหนักเบากว่า แต่มันก็อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่มือไม่ใหญ่นะครับ มองหาเมาส์ไซส์เล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ก็แนะนำตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็มีอยู่ 3 สีขาวดำแล้วก็ชมพูตัวนี้นะครับ ซึ่งถือว่า แปลกดีนะครับ ไม่ค่อยมีเมาส์ชมพูออกมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อนาคตของแบรนด์ Delux นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีเมาส์ M900 นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยผมเห็นแค่ภาพตัวนี้นะครับ ถ้าวิเคราะห์จากภาพนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเมาส์ที่มีความเป็นเมาส์มือขวานะครับ แล้วก็น่าจะ feeling คล้ายๆกับพวก NP01S นะครับของ Vaxee ซึ่งจะเป็นเมาส์ไซส์ใหญ่นะครับ เป็นเมาส์ไซส์ L ก็ต้องรอดูของจริงนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าจับตาดูครับ แล้วก็อยากจะย้ำอีกครั้งนะครับ เมาส์จีนช่วงนี้มันก็เข้ามาเพียบเลยนะ แล้วก็สเปคอะไรต่างๆ จริงๆ มันพอๆกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันคือเรื่องของรูปทรงเรื่องของงานประกอบอะไรต่างๆนะครับ นอกนั้นมันพอๆกันแหละ เรื่องของการส่งสัญญาณเรื่องของ polling rate 4,000 มันก็คล้ายๆกันนะครับ สิ่งที่จะทำให้เมาส์จีนมีความแตกต่าง แล้วก็อาจจะทำให้เราเล่นดีขึ้นคือเรื่องของรูปทรงนะครับ เพื่อนๆต้องหารูปทรงให้เจอครับว่าเพื่อนๆชอบรูปทรงประมาณไหน รูปทรงสมมาตร รูปทรงมือขวานะครับ ซึ่งผมก็จะพยายามรีวิวเมาส์ใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากจะดูรีวิวอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าของเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ